นะคะ นางแบบเดินแล้วค่ะนางแบบสายตูดหน่อยค่ะ ดาราเกาหลีมาแล้วนะคะนางเอกค่ะ ดาราเกาหลีมานะคะ สาวเกาหลีจะไปไหนคะเนี่ย สาวเกาหลี สาวเกาหลีจะไปไหนคะ สวยขนาดนี้จะไปไหนคะ สาวเกาหลีจะไปไหนคะ สาวเกาหลีเนี่ยจะไปไหน สาวเกาหลีเดินตูดสายเต๊กๆนางแบบนางแบบเกาหลี นางแบบค่ะ นางแบบเกาหลีมากินน้ำเหรอคะ เอามากินน้ำนอกบ้านเหรอคะ
ได้ไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งให้กินเลย
เปรี้ยวกินไม่ได้ไม่ให้
อย่าเพิ่งให้กินเลย ยังกินไม่ได้นะคะ สาวเกาหลียังกินได้กินไม่ได้นะคะมะม่วงอะคะ
อาจารย์ไปหาชุดให้ใส่
สาวเกาหลี สาวเกาหลีเดี๋ยวจะมีชื่อแล้วนะคะเนี่ย <laughs> สาวเกาหลีไปเดินแล้วแหมเดินเป็นนางแบบเลยเนี่ยโอ้โห อ่ะเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะ มาแล้วละ โฉมงามค่ะโฉมงาม โฉมงามโฉมงาม ขึ้นโต๊ะเลยสิคะหรือจะฉี่ก่อนสาวเกาหลี สาวเกาหลีจะฉี่แล้ว เอาขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะอ่ะโอ้ยสาวเกาหลีขึ้นโต๊ะแล้วค่ะ อ่าดาราเข้าประกวดมาแล้วค่ะ <laughs>